สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้พบกับ EP ก่อนๆนะครับทุกคน แล้วก็ มาเล่นแมปนี้กันนะทุกคน วันนี้เรามาเล่นแมปง่ายๆ หลังจากที่เราหัวร้อนมา2แมปแล้วทุกคน คือแมปมันต้องเล่นได้จริงแล้วก็
ลูกค้ารายนี้ พี่เป็นคนจัดการนะคะ
โอเค เอาใหม่ทุกคนกินไก่ เกมนะมันจะชอบติดบั๊กนิดนึงอ่ะทุกคนก็ เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมทุกคน ทุกคนเกมบั๊กอีกแล้ว โอเค ไป ลืมไปทุกคน โห แล้วเอายากๆมาให้เราเล่น ง่ายๆเราไม่เล่นเนาะ โอเคทุกคน เลเวล1
พรุ่งนี้พี่จะได้ไก่ไปเช้า
ไปสบายๆเลยจ้า อู้ เร็วแรงมากเลย speed level 2 1นาทีละ 1นาทีละ เริ่มมีความยากมานิดหน่อยครับทุกท่านผู้ชมทุกคน โอ้โห ก็คือถ้าเกิดว่าเรากินไก่ก่อน ทุกคนเราดู YouTube มา เราต้องกินนมทุกคน อันนี้ไม่เหมาะกับการกินไก่นะทุกคน วันนี้เรามาเล่นแมปของคนประเทศอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน เราไม่ถนัดนะทุกคน
คุณไก่คะ คุณจะ
โอเคเรารู้วิธีแล้ว
ดูห้อง
ถ้าเกิดว่าเราอยากขึ้นข้างบนเราก็กินไก่นะทุกคน
คนที่ขอไว้ไหมคะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันลดความเร็วก็กินนมนะทุกคน กินไก่เลยนะทุกคน จังหวะนี้ โอเค แล้วเราก็กินแล้วก็
พรุ่งนี้
กระโดดสูงแล้วทุกคน
เตรียมเครื่องดื่มน็อกดูห้องนะคะ
โอเค หลังจากนี้เราก็ ไป ขอให้เราไม่ตกนะทุกคน กินนมก่อน โอเค เรา ได้ผ่านด่าน2แล้วทุกคน หลังจากนี้นะทุกคน อ๋อ ก็มีจุดเซฟอีก โอเค แล้วก็ได้มาพบกับโคมไฟสวยๆงามๆนะทุกคน
ดูห้องกำลังตามกำหนดการนะคุณไก่ รับได้เลย
ทุกคนเกมติดบั๊กทุกคนเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ สาบานเลย ที่ไหนนะ อ๋อ ต้องมาไปฝั่งนี้ โอเคทุกคน เฮ้ยทุกคนดูนี่ ขออนุญาตกินไก่ย่างวิ่ง โอเคทุกคน ไก่ย่างวิ่งช่วยได้ โอ้ เอาใหม่ทุกคน แก้ไขได้ โอเค กินเสร็จแล้วก็กินนมนะทุกคน แล้วเราก็จะได้ขวดแถมมานะทุกคน กินนมแล้วได้ขวดทุกคน ต่อไปนะเราก็เข้าเลเวล3เลยนะ โอ้ เลเวล4ไม่ใช่เลเวล3สิ เลเวล4ก็เหมือนกระโดดนะ ข้างๆเราอย่าไปสนใจนะ โอเคทุกคน เราควรกินไก่ไหมเนี่ยหรือว่าเรา
เครื่อง พอดี
โอ้โห
นะครับ
ไม่ต้องพูดทุกคน ไม่ได้ว่าอะไรท่านผู้ชมนะ โอเคทุกคน ไม่น่า โอ้โห โหยากสูง หุย สูงใช่ย่อย ป๊าบ โอ้ย ค่อยลงใจหน่อย ทุกคน เลเวล5 เอายากหรือเอาง่ายทุกคน เดี๋ยว ดูความสูงก่อน อันนี้น่าจะง่ายนะ เราไม่ค่อยชอบแบบนี้นะทุกคน แต่เราก็ต้องเล่นนะ ไก่เหลือ6ตัวเอง เทคนิคก็คือ กระโดดขอบๆนะทุกคน โอเคทุกคน เทคนิคก็คือ โอ้ ตรงกลางลองดูนะ คิดดูนะ ตรงกลางถ้าเกิดว่าตรงกลางเป็นที่ยากสุดนะทุกคน ดูแล้วมันจะกระโดดถึงไหม โอเค ไม่ต้องสนละ เราสนทางนี้ดีกว่า นี่คือทางยาก นี่คือทางง่าย ทุกคนไม่ต้องคิดหรอกว่าเราจะไปทางไหน ทางง่ายนะท่านผู้ชม โอเคทุกคนเราก็จะไปทางง่ายนะท่านผู้ชมทุกคน ทุกคนครับ ด่านนี้นะครับ ยากมากเลยครับ ทุกคน เลเซอร์ ทุกคนจังหวะเนี้ยไม่รอช้า โหย save ก่อนทุกคน save แล้วทำไงต่อท่านผู้ชมทุกคน save แล้วขอตายก่อนนะ โอเค แล้วเราก็เลือดเพิ่มแล้ว bug อีกแล้ว bug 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 โอเคทุกคนก็ง่ายๆนะทุกคนเทคนิคของเราก็คือถ้าเกิดว่าเลือดลดเยอะเพื่อไม่ให้เพื่อป้องกันนะ ตายก่อน โอ้โหไก่เหลือแค่3ตัวทุกคน โอเคเราเริ่มเซียนแล้วทุกคน ถ้าจังหวะนี้ เราจะบอกว่าถ้าจังหวะ นี้เราตกคือไม่เซียนแล้วนะ อู้ว้าว เลเวลเท่าไหร่ละเลเวล9ใช่ไหม เลเวล9แล้วก็ตกเลยนะ เรารู้สึกใจร้อนนะ กินไก่วิ่งนะทุกคนต้องกินไก่อันนี้ด้วย โอเคทุกคนเราไม่กินไก่แล้วนะ โหตั้ง8นาทีเลย ถ้าเกิดไม่ได้คือโกรธนะทุกคน อีกแล้วเราต้องมาเจอด่านนี้อีกแล้ว แต่อย่างน้อยด่านนี้ก็ไม่ใช่รั่วแบบกั้นนะ อย่างน้อยก็มีเซฟนะทุกคน เพียงแต่ที่มันทำให้เรายากคือมันจะติดหัวไง เกือบแล้ว ไม่เกือบทุกคนตายเลย โอเคทุกคน ถ้าฝั่ง ขวาก็คือมันจะสูงแต่มันจะไกล แต่ถ้าเกิดว่าทางซ้ายคือมันจะใกล้แล้วก็มันจะเตี้ยด้วยทุกคน แต่ว่าเราตายทุกคน บัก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  ต่อไป เราผ่านมาเลเวล10แล้วนะ กินไก่หน่อยหิว กินไก่อร่อย ทุกคนไม่ต้องหิวตามนะทุกคน ใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกินข้าวมาก่อนด้วยล่ะทุกคน ตอนนี้เราขอกระโดดแป๊บ กินกินกิน โอเคทุกคน โอ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอเคทุกคน ในที่สุดเราก็ถึงนะทุกคน ว้าย เจอแมป เจอด่านนี้อีกแล้วทุกคน ยังไงเราก็ต้องเจอใช่ไหม เปิดประตูแล้วก็ขึ้นเนี่ย โอเคทุกคน แล้วก็ โอ้ทุกคนเราต้อง แล้วก็กระโดดใช่ไหมทุกคน เฮ้ยย่า
มีเม็ดมะม่วงอีกหน่อยนะ
แล้วก็กระโดดขึ้น นิด หู ว้าว เราทำได้ ทำได้ ทำได้ทุกคนทำได้ ทุกคน ไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคน ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านไม่ว่ากันนะ คนเล่นเกมอะไรทำไม่ผ่าน โอ้โห แต่เอาจริงๆนะทุกคน แล้วจุดที่มันจะชนะมัน โอเคทุกคน ขอปิดคลิปนะ บ๊ายบาย